จะพาไปดูบรรยากาศของตลาดน้ำวัดดอนหวายนะคะ ในวันเสาร์ที่ สิบห้า เดือนตุลาคมปี หกห้า นะคะ ไปดูบรรยากาศนะคะว่าตลาดน้ำวัดดอนหวายยังคงเที่ยวได้ตามปกติหรือเปล่านะคะ พร้อมนะคะ พร้อมลุย คนยังไม่มาเยอะนะคะ ปกติแล้วถ้าเป็นวันหยุดนะคะ ที่นี่รถแน่นมากนะคะ ต่อให้มีลานจอดรถเยอะขนาดไหนนะคะ ก็เต็มนะ ตอนนี้ก็เวลา แปดโมงครึ่งนะคะ เราพาเดินดูบริเวณรอบๆก่อนนะคะ ตรงทางนี้จะลัดเลาะไปตลาดนะคะ ก็ถือว่าน้ำขึ้นมาก็เยอะอยู่นะคะ นี่ก็เป็นจุดที่คนถ่ายรูปกันนะคะ นี่ฮะ ปริมาณน้ำในช่วงเวลา เก้าโมงนะคะ เก้าโมง ด้านหน้าก็เป็นแพท่าจีน เป็นแพอาหารนะคะ ตรงนั้น เข้ามาเดินดูบริเวณของตลาดนะคะ ตรงโซนนี้นะคะ ก็ยังคงมีของขายอยู่ตามปกตินะคะ ตรงโซนผักผลไม้นะคะ ตลาดวัดดอนหวายตรงนี้นะคะ เป็นตลาดที่เปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุด ยิ่งโดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ คนจะเยอะมากๆนะคะ แต่วันนี้จะพามาดูบรรยากาศ ที่ตลาดวัดดอนหวายนะคะ ว่าเวลาของช่วงของน้ำขึ้นเนี่ยจะยังมีของขายอยู่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราพาเดินเข้าไปดูโซนด้านในๆ ตลาดก็ยังคงคึกคักอยู่เหมือนเดิมนะคะ ของก็ยังคงขายเยอะ มาเช้าก็ดีอย่างนะคะ ไม่เบียดคนนะ เนี่ยฮะ ตรงโซนทางนี้ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตลาดผลไม้ พอเราเดินเข้ามาจะสังเกตเห็นกระสอบทรายนะคะ ก็จะมีกระสอบทรายเรียงรายไว้บริเวณทางเดินนะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในๆนะ ว่าน้ำจะขึ้นถึงไหมฮะ อ่า เนี่ยนะก็มีการทำสะพาน เอาไว้เดินนะ ปกติแล้วตรงด้านล่างเนี่ยเป็นพื้นปูนสำหรับเดินนะ นี่ร้านนี้น้ำเข้านะคะ ก็น้ำหนุนจากแม่น้ำท่าจีนนะ เป็นช่วงของน้ำขึ้นนะคะ ช่วงเก้าโมงเนี่ยเป็นช่วงของที่น้ำกำลังขึ้นมานะคะ ที่ตลาดวัดดอนหวายนะคะ ฝั่งด้านซ้ายมือ ก็รู้สึกว่าจะแห้งกว่าฝั่งขวามือนะ เพราะว่าฝั่งขวามือนี่เขาติดแม่น้ำนะ แต่ของก็ยังคงขายเป็นปกตินะคะ ตรงด้านในตรงเนี้ยอาจจะมีบางร้านนะคะที่หยุดแต่โดยประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ยังคงขายอยู่นะในโซนนี้นะ ยิ่งเดินเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะยิ่งเห็นน้ำนะคะ น้ำหนุนสูงขึ้นมา ร้านนี้ปิดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูโซนสุดท้ายนะคะ โซนนี้จะเป็น ปกติแล้วนะ ตรงด้านบนตรงเนี้ยต้องระวังศีรษะอยู่แล้วแหละ แล้วยิ่งมาทำสะพานสูงขึ้นมาอีกนะคะ เป็นทางเดินขึ้นมาอีกเนี่ย ก็จะต้องก้มตัวนะคะ เดินตรงๆไม่ได้นะ อ่า ข้างหน้าเราก็จะเห็นน้ำหนุนนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำทางเดินไว้ให้นะ เนี่ย น้ำก็จะขึ้นประมาณนี้นะคะ ร้านค้าในโซนนี้ก็ยังมีขายอยู่นะคะ ก็สักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของโซนนี้ที่ยังเปิดขายอยู่ตามปกติ ซึ่งถ้าจะเดินมาทางนี้ก็ต้องลุยน้ำหน่อยนะคะ เราจะจบอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะ เราไม่ไปต่อนะคะ เพราะว่าเดินไปสุดทางใกล้สุดทางเดินแล้วนะ เราขอแวะกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเจ๊หวานะคะ ซึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยอีกร้านหนึ่งนะคะ ของตลาดวัดดอนหวายนะ อันนี้เป็นบริเวณภายในตัวร้าน ซึ่งบรรยากาศของร้านก็จะอยู่ติดกับแม่น้ำท่าจีนนะฮะ บรรยากาศของแม่น้ำท่าจีนนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวน้ำกำลังจะขึ้นนะคะ ถ้าเวลาน้ำขึ้นนะคะ ก็จะขึ้นประมาณเนี้ย ประมาณนี้นะคะ ขึ้นมาที่ร้านเนี้ย ประมาณข้อเท้าเราอะนี่ฮะ ลุยน้ำมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็เดินมาได้อยู่นะคะ สามารถมาเที่ยวได้นะ เป็นเส้นเล็กต้มยำนะคะ ให้เยอะมากๆนะ มีลูกชิ้นปลาสามลูกนะ เรากินไปแล้วแหละ แล้วก็นี่เป็นหมูแผ่นนะคะ อร่อยนะคะ แนะนำเลย แวะมานะ ร้านเจ๊หวา อันนี้เป็นร่องรอยของน้ำนะคะ เวลาน้ำขึ้นก็จะขึ้นสูงประมาณนี้นะคะ ที่ชี้ให้ดูนะคะ ตรงก้อนอิฐ แต่ร้านก็ยังเปิดปกตินะฮะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ตรงนี้อยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเจ๊หวานะคะ แต่เราจะไม่ไปต่อแล้วนะคะ เราจะจบอยู่แค่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเดินกลับแล้วนะคะ เมื่อกี้ค่าเสียหายค่าก๋วยเตี๋ยวก็ แปดสิบห้า บาทนะคะ มีเป๊ปซี่ขวดหนึ่งแล้วก็น้ำแข็งเปล่านะคะ
แม่ชิมได้นะจ๊ะหมูมีปลามีจ้าแวะหยิบแวะชิมได้เลยจ้าลองนั่งชิมได้เลยจ้า เชิญค่ะใหม่ๆเลยค่ะ
เดินตรงนี้ก็ออกจะทุลักทุเลหน่อยนึงนะคะเนี่ยน้ำเข้านะคะ ฝั่งตรงนี้ตรงนี้เข้าเยอะเลยนะ น้ำหนุนขึ้นมาเยอะเลย เป็นบรรยากาศของตลาดน้ำวัดดอนหวายนะคะก็ยังคงท่องเที่ยวได้ตามปกตินะร้านค้าก็ยังเปิดเหมือนเดิมนะคะปริมาณน้ำก็ถือว่าเยอะนะคะแต่ก็ยังสามารถที่จะเข้ามาท่องเที่ยวได้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ